สินค้าตัวแรกนะคะ สินค้าตัวแรกที่อากุไก่จะ มาทำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยที่ บิ๊กบอสของเรานะคะได้กวนมาที่อากุไก่ได้เกริ่นตั้งแต่ตอนต้นของก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้นะคะพี่น้องคะน้ำมันนวดเอ็นยืดนะคะสกัดจากสมุนไพร24 ชนิดนะคะ จากสมัยก่อนหน้านี้นะคะบิ๊กบอสของเราก็ได้กวนเองกับมือนะคะได้กวนเองกับมือแล้วก็นะคะได้รับการพัฒนานะคะทั้งสูตรการผลิตและก็เครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้นะคะเป็นนวัตกรรมนะคะด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีกันเลยทีเดียวนะคะสมุนไพรตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการปวดเมื่อยได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าท่านจะปวดนะคะ เส้นตึงปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดเอวปวดไหล่นะคะเส้นตึงไหล่ติดนิ้วล็อกนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ โรคผิวหนังนะคะพี่น้องโรคผิวหนังนะคะพืชสมุนไพร 24 ชนิดที่สกัดกันอย่างแบบเข้มข้นนะคะพี่น้องค่ะสกัดแบบเข้มข้นเนื้อครีมเป็นแบบนาโนเลยนะคะซึมลึกซึมเร็วนะคะจะเห็นผลภายใน 20 นาทีแล้วซึมเข้าไปในสู่ผิวไม่ติดเสื้อผ้าของพวกเรานะคะเราทาแล้วเราใส่เสื้อผ้านะคะทับลงไปนะคะกลิ่นก็ไม่ตีกับกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นโคโลนของท่านแต่อย่างใดนะคะพี่น้อง นะคะกลิ่นตรงนี้นะคะไว้ใจได้เลยนะคะว่าตัวน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้นะคะกลิ่นจะไม่ตีนะคะตีกับน้ำหอมหรือกลิ่นโคโลนของท่านนะคะเพราะว่าเนื้อครีมเป็นแบบนาโนนะคะซึมลึกซึมเร็วซึมเข้าไปในผิวเลยนะคะจะเห็นผลนะคะภายใน 20 นาทีเหมือนที่อากุไก่บอกนะคะ สมุนไพร 24 ชนิดนะคะพี่น้องค่ะสมุนไพร 24 ชนิดที่อากุไก่บอกนะคะแต่ว่าบริษัทนะคะได้ทำการเปิดเผยกับสาธารณชนกับทีมสมาชิกนะคะได้ 7 ชนิดนะคะมีสมุนไพร 7 ชนิดตัวนี้นะคะแค่เรารู้ว่าสมุนไพร 7 ชนิดนี้ก็สุดยอดของสมุนไพรแล้วนะคะพี่น้องคะนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นเอ็นยืดนะคะสมุนไพรที่ชื่อเอ็นยืด โคกกระออมนะคะกระเมงตัวเมีย นะคะโคกตัวต้นเอ็นยืดนะคะโคกกระออมกระเมงตัวเมียหญ้าขัดมอนนะคะคาดหัวแหวนพันงูขาวแล้วก็พันงูเขียวนะคะสมุนไพรที่ชื่อพันงูขาวและพันงูเขียวไม่ได้เอางูมานะคะพี่น้องค่ะไม่ได้เอางูมานะคะไม่ได้เอาสัตว์ตัวนี้เป็นพืชสมุนไพรนะคะพืชสมุนไพรพันงูขาวพันงูเขียวต้นเอ็นยืดนะคะโคกกระออมคาดหัวแหวนหญ้าขัดมอนนะคะพี่น้องคะแล้วก็กระเมงตัวเมียนะคะ พืชสมุนไพรทั้ง7ชนิดนี้นะคะแล้วก็รวมกับเอียดที่เหลือนะคะบริษัทก็ได้สกัดมานะคะเป็นสูตรสมุนไพรนะคะอยู่ในน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ โรคผิวหนังนะคะพี่น้องขาคนที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนนะคะหรือว่าเป็นสะเก็ดเงินไฟลามทุ่งงูสวัสด์เรามีพืชสมุนไพรที่ชื่อว่ากระเมงตัวเมียนะคะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนะคะเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราพี่น้องค่ะไม่ได้ไวรัสนะคะเอาไก่ไปติด นะคะเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะพืชสมุนไพรที่ชื่อกระเมงตัวเนี้ยกระเมงตัวเมียตรงนี้เขาจะต้านนะคะคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวโรคผิวหนังทั้งหลายเลยนะคะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำขัดเท้าฮ่องกงฟู้ดนะคะกลากเกลื้อนนะคะ แล้วก็ตัวสะเก็ดเงินงูสวัดไฟลามทุ่งตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ตัวน้ำมันเอ็นยืดตัวนี้ได้เลยนะคะนอกจากจะช่วยเรื่องเส้นทั้งหมดเลยนะคะเส้นตึงไหล่ติดนิ้วล็อกนะคะปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดเอวหรือแม้กระทั่งกระดูกทับเส้นค่ะพี่น้องค่ะคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะก็คือเส้นของท่านน่ะตึงนะคะเส้นมันยึดเส้นมันตึงพอเส้นเนี่ยพอท่านนะคะอาจจะเกิดยกของหรือว่าท่านอาจจะนั่งหรือว่าอาจจะอะไรก็แล้วแต่ผิดท่านิดนึงนะคะเส้นของท่านก็จะเคลื่อนนะคะเคลื่อนเข้าไปนะคะเคลื่อนไปทับที่กระดูกนะคะเคลื่อนเข้าไปทับ อยู่ในกระดูกนะคะใต้กระดูกแล้วก็มีความแข็งตัวนะคะไม่สามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยดิ้นออกกลับออกมาจากกระดูกได้นะคะตรงนี้ก็คือกระดูกก็เลยทับเส้นเอาไว้ทำให้ท่านเนี่ยเจ็บแล้วก็ปวดนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นนานๆนะคะเป็นนานๆไปหาหมอนะคะก็จะรักษาโดยการนะคะผ่าตัดอย่างเดียวนะคะแล้วผ่าตัดมันก็น่ากลัวเนาะมันก็เสี่ยงบางคนผ่าแล้วก็นะคะก็ได้กลับมาไม่เหมือนเดิมนะคะแต่คนที่เขามีความรู้เรื่องเส้นเรื่องกระดูกนะคะเขาก็นะคะเห็นนะกุ๊กไก่เคยเห็นในคลิปวิดีโอนะคะเขาก็ไปดึงกึ๊บนะคะพอดึงกึ๊บเส้นมันก็จะดิ้นออกกลับคืนออกมาได้เลยนะคะด้วยสรรพคุณของน้ำมันนวดตัวนี้นะคะด้วยสรรพคุณของตัวต้นเอ็นยืดนะคะพี่น้องค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะได้ทาลงไปตรงที่เราปวดนะคะเราปวดตรงไหนก็แล้วแต่เกี่ยวกับเส้นเราทาไปบนผิวของเราเนี่ยเขาก็ตัวสมุนไพรตัวนี้ก็จะซึมเข้าไปเลยนะคะซึมใต้ผิวหนังแล้วก็ไปทำการนะคะให้เส้นของเราตรงนี้นะคะอ่อนเกิดการอ่อนตัวนะคะเส้นที่เขาโดนทับอยู่เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวเองนะคะออกมาได้หนีกระดูกได้ก็เลยทับอยู่แบบนั้นถ้าเกิดว่าเราได้มีการนวดการทำกายภาพนะคะพี่น้องค่ะแล้วด้วยนะคะสรรพคุณของสมุนไพรมีคุณเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติทางยานะคะก็เข้าไปนะคะทำให้เส้นของเราเนี่ยอ่อนตัวพอเส้นอ่อนตัวนะคะเราก็กายภาพไปด้วยเส้นของเขาก็สามารถที่จะตัวเขาเองก็สามารถที่จะคลายตัวออกมานะคะ ก็คือ เอาตัวเองนะคะออกมาจากกระดูกได้เลยนะคะ ก็นะคะพอออกมาจากตรงนั้นได้เราก็หายเจ็บหายปวดแล้วนะคะ กระดูกก็ไม่ไปทับเส้นแล้วนะคะ เส้นสามารถที่จะดิ้นนะคะ พาตัวเองดิ้นกลับออกมาได้นะคะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ คนที่กระดูกทับเส้นตัวนี้ก็ช่วยได้เลยนะคะ นิ้วล็อกไหล่ติดนะคะ โรคออฟฟิศซินโดรมนะคะไม่ว่าจะปวดคอบ่าไหล่นะคะ คนที่นั่งทำงานนานๆนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะมีการปวดนะคะ ปวด คอปวดบ่าปวดไหล่ถ้าเกิดว่าเรานะคะได้นวดนะคะ นวดด้วยตัวเองก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะ นวดได้ด้วยตัวเองก็ได้ แต่ว่าใช้น้ำมันตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยหายเจ็บหายปวดได้อย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยสรรพคุณทางยาของสมุนไพรที่อยู่ในตัวน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยววันหน้านะคะอากุไก่ ขอลองกับตัวเองก่อนนะคะ ในการนวดสปามือนะคะ ในการสปามือ กับตัวเองนะคะ เรา ใช้มือมาทั้งวันนะคะ พี่น้องค่ะโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ก็จับเมาส์นะคะ คีย์บอร์ดหรือว่าเขียนหนังสือนะคะ แต่ณเวลานี้นะคะ การเขียนหนังสือมีน้อยมากแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนมากเราจะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะทันสมัยใช้คอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กกันนะคะ คนที่ใช้โน้ตบุ๊กใช้คอมพิวเตอร์ก็นะคะ มือก็จะ จับเมาส์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คลิกนู่นคลิกนี่หรือว่าคนที่มือถือนะคะ พี่น้องขามือเราก็งุบงับงุบงับอยู่ทั้งวันนะคะ เป็นหนวดปลาหมึกเลยนะคะ กดโน่นกดนี่ก็จะทำให้นิ้วของเราเนี่ย ก็เรียกว่าเส้นมันตึงได้นะคะ เส้นมันตึงได้ ถ้าเกิดว่าเราเส้นตึงนานๆ เส้นตรงนั้นมันตึงนานๆ มันก็จะติดนะคะ เส้นติดเกิดพังผืดนะคะ พี่น้องค่ะ เรานวดมือนะคะ ก็เป็นการสลายนะคะ สลายพังผืดนะคะ สลายพังผืด ถ้าเรานวดเราใช้มือเรานวด ด้วยตัวเองนะคะมันก็ยังพอได้อยู่นะคะ พี่น้องค่ะ แต่นะคะจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีน้ำมันนวดตัวนี้ในการช่วยในการนวดนะคะก็จะช่วยเรานะคะไปถึง 70% เลยนะคะ ในการที่จะผ่อนคลายเกี่ยวกับมือของเรานะคะ แล้วเรานะคะก็นวดเขาอีกสัก 30% นะคะ ความที่ทำให้เราสบายมือนะคะ ก็จะให้เกิดขึ้นได้เลยนะคะ พี่น้องขาแค่นวดบิดๆแบบนี้นะนวดบิดๆแบบนี้เราก็ใช้ตัวน้ำมันเอ็นยืดตัวนี้นะคะ นวด แบบบิดๆเดี๋ยว ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผู้ไก่ก็จะมานวดนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเรียนรู้อยู่กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะคะ จากคนที่เขามีความรู้ตรงนี้แล้วก็นะคะหาความรู้เองใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็กำลังที่จะทดลองกับตัวเองอยู่นะคะทดลองกับตัวเองอยู่ แต่รู้สึกว่าเบาเบาสบายมือเลยนะคะ ถ้าเกิดเราได้นวดนะคะเรานวดมือนะคะระหว่างวันได้เลยหรือว่าตอนเย็นนั่งดูหนังอยู่นั่งดูละครอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะนวดได้เลยนะคะส่วนน้องกุ๊กไก่นะคะก่อนนอนก็ได้ใช้น้ำมันนวดตัวนี้นะคะ นวดฝ่าเท้านะคะนวดฝ่าเท้าคนที่มีความรู้เรื่องแพทย์แผนจีนนะคะก็จะรู้เลยนะคะว่าฝ่ามือฝ่าเท้าของเราเนี่ยอาจจะมีเส้นนะคะมันจะมีเส้นอยู่เยอะมากเลยนะคะจะมีเส้นอยู่เยอะมากเลยการที่เราได้เอาน้ำมันตัวนี้นะคะนวดก่อนนอนนะคะเป็นการสปาเท้านะคะก่อนนอนก็จะทำให้เรานอนหลับสบายนะคะหลับลึกด้วยนะคะหลับสบายหลับลึกด้วยคนที่ชอบสปาเท้านะคะพี่น้องค่ะสปาเท้าก็คือเขาอาจจะเอาตัวเองเอาน้ำอุ่นหรือว่าเขาจะมีสมุนไพรอะไรใส่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าท่านได้เอาตักน้ำมันนวดตัวนี้นะคะลงไปในอ่างที่ท่านแช่เท้าอยู่นะคะก็จะทำให้ท่านเนี่ย สบายด้วยนะคะสบายผ่อนคลายนะคะได้ด้วยนะคะตรงนั้นบางท่านนะคะพ่อแม่นะคะผู้สูงวัยนะคะก็จะปวดจะเมื่อยนะคะก็เรียกว่าชานะคะนิ้วมือชาเท้าชาแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าได้สปาเท้าให้ท่านนะคะ ก็ใช้น้ำมันนวดตัวนี้นะคะตักใส่ในอ่างหรือในถังที่เราให้ท่านแช่เท้านะคะก็จะทำให้ท่านผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้นนะคะพี่น้องค่ะนะคะก็นวดด้วยตัวเองนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะนวดตามภาษาที่เรานะคะก็ไม่สามคือตัวนี้นะคะมันช่วยได้จริงๆนะคะแค่เราบิดมืออย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ ใช้บิดแค่นี้ก็โอเคแล้วนะนะคะอันนี้นะกุ๊กไก่ก็กำลังแนะนำตัวเอ็นยืดตัวนี้นะคะว่าใช้ได้สารพัดจริงๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้นะคะเมารถเมาเรือก็ใช้น้ำมันนวดตัวนี้ได้เลยนะคะ นวดนะคะหลังกกหูของเราตรงนี้นะคะคอบ่าไหล่ได้หมดเลยนะคะพี่น้องค่ะใช้ได้ทุกอย่างเลยหรือแม้กระทั่งนะคะ ตัวที่คนที่ทำกับข้าวนะคะน้ำมันน้ำร้อนลวกน้ำมันกระเด็นนะคะก็ใช้ตัวนี้นะคะ ใส่นะคะทาแผลได้เลยแผลตรงที่รอยน้ำมันกระเด็นหรือว่าน้ำร้อนลวกนะคะก็จะไม่เกิดการพุพองขึ้นมานะคะพี่น้องค่ะก็จะแห้งไปเลยอาจจะเกิดแดงๆนิดๆนะคะแดงๆนิดๆตัวนี้นะคะน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้มีฤทธิ์เย็นนะคะพี่น้องค่ะฤทธิ์เย็น ทาไปแล้วก็จะเย็นสบายเลยนะคะทาแล้วเย็นสบายเลย สินค้าตัวนี้นะคะมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะ1กล่องนะคะมี3ขวดนะคะพี่น้องคะราคาเปิดแพ็กเกจคือ375บาทเป็นแพ็กเกจ diamond นะคะ375บาทเป็นแพ็กเกจ diamond แต่ถ้าเกิดว่าหากท่านไม่เปิดนะคะไม่เปิดแพ็กเกจเราจำเป็นเหลือเกินนะคะเพราะว่าหลังกล่องนะคะ600บาท600บาทนะคะเอากุ๊กไก่จำเป็นนะคะที่จะต้องขายตามราคาข้างกล่องนะคะ600บาทนะคะพี่น้องคะแล้วกุ๊กไก่ฝากไว้นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ น้ำมันนวดตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีมากเลย แล้วก็ขายดีมากเลยนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ทั่วประเทศตอนนี้มีนักธุรกิจเครือข่ายบริษัทโขงชีมูลก็อยู่ทั่วประเทศนะคะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอตรงไหนก็แล้วแต่ที่ราคานะคะ ไม่ถึง 375 บาท ราคาต่ำกว่าราคาโรงงาน ราคาต่ำกว่าราคาเปิดแพ็กเกจตรงนี้พี่น้องเอ๊ะไว้ในใจได้เลยนะคะ ว่าของจริงหรือเปล่าว่า นะคะ ของจริงหรือเปล่าว่าเอ็นะผู้ไก่ออกมาพูดทุกวันเลยว่าราคาเปิดแพ็กเกจ375 แต่ทำไมร้านนี้นะคะ ขายไม่ถึงนะคะ ขาย 300 หรือว่าขาย 280 นะคะ หรือขาย 320 นะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ ตรงนี้ท่านเอไว้ในใจได้เลยนะคะ ว่าของจริงเปล่าว่า อาผู้ไก่กลัวนะคะ กลัวว่าท่านจะไปโดนของลอกเลียนแบบของก๊อกเกรดเอนะคะ เพราะว่าสินค้า ที่คลังอาผู้ไก่นะคะ รับโดยตรงมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงเลยราคา 375 บาท ก็เป็นราคาโรงงานแล้วนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดเราขายสินค้าต่ำกว่าราคาโรงงาน ต่ำกว่าราคาที่เรารับมาแล้วเราจะได้อะไรล่ะคะพี่น้อง เราจะทำไปเพื่ออะไร พวกเราคือนักธุรกิจนะคะ เรานักธุรกิจเราขายสินค้าเราทำแบบนี้ก็เพื่อความดำรงชีวิตอยู่เพื่อรายได้ของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราขายไปแล้วเราขาดทุนเราจะทำทำไมล่ะคะพี่น้องค่ะ เราจะทำไปเพื่อ นะคะ เราจะทำไปเพื่ออะไร เราต้องขายแล้วนะคะ เราต้องย่อมมีผลกำไรหากท่านไปเจอนะคะ ตรงไหนก็แล้วแต่จะออฟไลน์หรือออนไลน์อาผู้ไก่มั่นใจว่าท่านเจอแน่ๆนะคะ ท่านอยากให้การสนับสนุนของก๊อกเกรดเอพวกนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านซื้อไปแล้วนะคะ ราคาแค่นั้น แต่ไม่เห็นจะใช้ได้เหมือนที่อาผู้ไก่พูดเลยนะคะ มันจะใช้ได้อย่างไรล่ะคะ ท่านขาเพราะว่าท่านไปเจอของปลอมมานะคะ อะไรก็ไม่รู้ที่เขาใส่มาให้ท่านใช้นะคะ ไม่ได้เป็นพืชสมุนไพร 24 ชนิด สกัดแบบเข้มข้นนะคะ เป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีนะคะ ท่านไม่ได้ของจริงไปนะคะ ท่านไม่ได้ของแท้จากโรงงานแล้วนะคะ ท่านเอาไปใช้จะช่วยอะไรท่านได้นะคะจะช่วยอะไรท่านได้ แล้วที่สำคัญนะคะ หากท่านเกิด ใช้แล้วมีปัญหากับร่างกายท่านมาสคบไม่รับผิดชอบนะคะ จะหาว่าผู้ไก่ไม่เตือนไม่ได้นะ รักและหวังดีนะ ถึงออกมาเตือนกันทุกวันเลยว่าอย่าไปซื้อของปลอมใช้ อย่าไปซื้อของลอกเลียนแบบใช้นะคะ 375 บาทได้ตั้ง 3 ขวดเนี่ย มันจะแพงที่ไหนล่ะนะคะ เปิดแพ็กเกจก็เปิดฟรีนะคะ คุณจ่ายเงินมานะคะ มาเปิดแพ็กเกจคุณก็รับสินค้าไปดูแลสุขภาพ ถ้าเกิดคุณอยากจะมีรายได้กับทีม 375 เกตริสคุณก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในระบบ 375 เกตริสนะคะพี่น้อง แล้วท่านจะมีรายได้ทุกๆ 5 วันเหมือนกับทีมของพวกเรานะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้การเรียนรู้ก็เรียนรู้อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเรียนรู้อยู่ที่ไหนก็ได้ รับเงินกันแบบสบายๆ เราอย่าทำตัวเองให้ลำบากนะคะพี่น้องคะ อย่าทำตัวเองให้ลำบาก เราจะหานะคะ อาชีพอะไรธุรกิจอะไรที่อยู่บ้านแล้วมีรายได้นะคะณตอนนี้อยู่บ้านแล้วมีรายได้เราจะหาอะไรนะคะไปลงทุนทำอะไรนะคะก็มีแต่ความเสี่ยงทั้งนั้นเลยเสี่ยงที่จะขาดทุนนะคะเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะท่านออกไปขับรถนะคะผู้โดยสารก็ไม่มีเพราะทุกคนก็อยากจะอยู่แต่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่บ้านแล้วเรามาทำนะคะแบบออนไลน์กับระบบ 375 Get Rich นะคะของบริษัทโขงชีมูลสินค้าท่านก็ไม่ต้องสต็อกเลยนะคะส่งสินค้าสต็อกสินค้าเป็นหน้าที่ของผู้ไก่เป็นหน้าที่ของโมบายนะคะพี่น้องค่ะ ลองทักมาดูลองทักมาพูดมาคุยดูนะคะว่าทำกันอย่างไรพอที่จะทำได้ไหมนะคะพอที่จะทำได้ไหมก็ลองมาพูดมาคุยกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าฉันทำไม่ได้หรอกอย่าเพิ่งดูถูกตัวเองนะคะพี่น้องค่ะอย่าเพิ่งดูถูกตัวเองลองมาเรียนรู้ก่อนนะลองมาเรียนรู้ดูก่อนว่าก็ทำกันอย่างไรแต่ถ้าเกิดเรียนรู้แล้วไม่หือไม่อือเลยนะคะตรงนั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแล้วท่านนะคะไม่ได้ก็เรียกว่าอะไรอ่ะท่านไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะคะท่านมาลงแพ็กเกจท่านก็ได้รับสินค้าไปท่านมาเรียนรู้แล้วนะคะได้เรียนแล้วท่านก็กำไรของท่านแล้วส่วนท่านจะทำต่อหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของท่านนะคะรับรองถึงความปลอดภัยนะคะที่นี่เข้ามาทำแล้วท่านมีความรู้แน่แต่ท่านจะเดินต่อกับเราหรือไม่อันนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะคะเราไม่ได้บังคับอะไรท่านเลยนะคะแต่ท่านก็เข้ามาเรียนรู้แล้วอย่างนี้ไปได้นะอย่างนี้ฉันทำได้อย่างนี้ผมทำได้อย่างนี้หนูทำได้ก็ไม่ยากเลยนะคะอาผู้ไก่ยังทำได้เลยนะคะมั่นใจว่าทุกท่านก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับทีม 375 กิริก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเรามีโค้ชเรามีพี่เลี้ยงที่จะดูแลท่านนะคะให้ท่านทำได้แต่ถ้ากันเข้ามาเรียนแล้วท่านบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันลองแล้วอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็ไม่ได้เจ็บตัวแน่นอนนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะและท่านก็ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วด้วยนะคะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอเพียงนะคะท่านมีใจที่จะทักเข้ามาก่อนแล้วก็มาสอบมาถามกันดูก่อนว่าทำกันแบบไหนนะคะการนะคะมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะสินค้าตัวแรกก็คือน้ำมันนวดตัวนี้นะคะอาวุธไก่ก็นะคะแนะนำไปเรียบร้อยแล้วท่านมีปัญหาอะไรก็ถ้าเกิดว่าตรงไหนยังไม่เคลียร์นะคะยังไม่เคลียร์ก็ทักมาได้เลยนะคะทักมากับทุกคนได้เลยนะคะในทีม375 Get Rich หรือว่าจะทักมาที่อาผู้ไก่ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชนิชานะคะสวัสดีค่ะอภรสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่สถานี375 Get Rich by Upkukkai